สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง พบพ่อบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับพี่น้อง เช้าวันพฤหัสบดีครับมื้อนี้ อากาศยามมื้อเช้าสดชื่นตลอดครับ ทุกมื้อ มื้อนี้ก็เงียบครับบ่มีลมบ่มีเข่าฝน เมฆบางๆนะครับ สวยมากก็น่าจะฮ้อนอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ นี่บรรยากาศครับ มื้อนี้ก็จะพิเศษอีกมื้อหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า ทีมงานรถตู้นะครับ เดินทางกลับมาพักผ่อนอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนเล่นอยู่ปทุมรัฐร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยหกสิบกิโล หลังจากที่ทำการแสดงแล้วน้องก็เดินทางมาครับ มาฮอดเกือบตีห้าครับ เดินทางมาฮอดเกือบตีห้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวนะครับ นั่งกินข้าวเตรียมตัวอาบน้ำนอนนะครับ พ่อนนท์กับแม่บีก็เดินทางมานำนะครับ ที่เดินทางกลับบ้านเพราะว่ามื้อแลงทำการแสดงอยู่ที่อำเภอโพนทรายนะครับ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โลครับ จากนี้ไปบ่ไกลปานใดนะครับ ก็เลยได้กลับมาพักผ่อนอยู่บ้านนะครับ หลังจากที่เล่นโพนทรายแล้วก็อาจจะกลับมาบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าสิเดินทางต่อไปงานต่อไปก็รอติดตามครับ แต่ว่ามื้อนี้อีหลาน้อยเฮากลับมาพักผ่อนที่บ้านนะครับ มาเติมพลังใจนะครับ บรรยากาศครับ มื้อนี้พ่อชิตาบ่ได้มานำครับ <laughs> ก็เลยบ่มีผู้นำทีมงานขี่กระตือกแป้นะครับ เนี่ยมาแล้ว องครักษ์ครับ โด ผู้พิทักษ์ ตีห้ากว่าครับพี่น้องยังบ่หกโมงนะครับ แต่ว่าแจ้งแบบจางปางนะครับ ตลาดสดก็ยังบ่ทันเห็นมานะครับ เสือนะครับพี่น้องเสือผู้ใดรอเสือนะครับ เสือจะเดินทางมาฮอดมื้อนี้ยามมื้อแลงนะครับ เนื่องจากว่าทางร้านเพิ่นว่าถ้าจัดส่งมันสิช้าเพิ่นว่าเพิ่นเสือหยิบเพิ่นหยิบแล้ววันที่สิบเสร็จวันที่สิบนะครับ ถ้าจัดส่งก็อาจจะมาฮอดสิบสอง สิบสามนะครับ เพิ่นก็เลยขนขึ้นมาให้เองนะครับ แต่เนื่องจากว่าขนขึ้นมาเองก็รถติดคือเก่าครับ <laughs> <laughs> ขนขึ้นมาเองก็รถติดนะพี่น้องก็จะมาฮอดมื้อแลงนะครับ มาฮอดมื้อแลงก็สิทำการแพ็ค เริ่มแพ็คมื้อแลงเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงมื้ออื่น แล้วก็เริ่มทยอยจัดส่งวันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ เฮาสิทยอยจัดส่งให้หมดภายในวันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ ส่งให้หมดภายใน สิบสอง สิบสาม นะครับ ของเสื้อยืดคอปก ไอของเสื้อคอปก สี่สีนะครับ ที่เฮาเปิดจำหน่ายไปรอบแรกนะพี่น้อง ผู้ใดที่สั่งจองไว้ รอ รับได้เลยครับ วันที่ สิบสอง สิบสาม สิจัดส่งนะครับ จะ ได้รับกับประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ พี่น้อง ได้ใส่แน่นอนครับ ผู้ใด ไอ้ บ่ได้รับ ก็ให้ทักมานะครับ ภายในวันที่ สิบหก บ่ทันเห็นก็ให้ทักมาสอบถามได้นะครับ พี่น้อง ส่วนผู้ใดที่สิสั่งจองรอบสองหลังสงกรานต์นะครับ ให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังวาง บัญชีใหม่นะครับ บ่าวโทนได้ไปเปิดบัญชีใหม่เพื่อที่จะให้ จองเสื้อในบัญชีใหม่นะครับ แล้วก็ไอ้ การจัดส่งหรือว่าการอิหยังกะเดี๋ยวจะเฮ็ดให้มันเป็นรูปแบบใหม่นะครับ พี่น้องก็ อยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับความสะดวกสบายหรือว่าได้รับเสื้อที่เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ขอเคลียร์เสื้อคอปกนะครับ ขอเคลียร์เสื้อคอปกชุดแรกก่อนนะครับ พี่น้องให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็เสื้อคอคอกลมเสื้อยืด ผู้บ่าวคนแรกนะครับ ที่ได้เปิดจำหน่ายตอนนี้นะครับ ยอดเหลือประมาณ สองร้อยโต้นะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ผู้ใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เสื้อ ยืดคอกลมสีขาว ผู้บ่าวคนแรกกับสีดำนะครับ ผู้บ่าวคนแรกผู้ใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ มี ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ จับจองเป็นเจ้าของนะครับ ตอนนี้ก็ ไอ ทางต่อเตยอีกหนึ่งช่องทางนะครับ Facebook ต่อเตยนะครับ กับ Facebook บ่าวโทนครับทักมาสอบถามได้นะครับ พี่น้องเนาะ บรรยากาศเช้ามาให้กินกาแฟนะครับ <laughs> เอามาเอามาให้เบิงเพื่อที่จะ กินกาแฟเช้าเนาะพี่น้องเนาะลุยงานกันต่อครับสำหรับมื้อนี้ มาแล้ว เดอะแก๊งสี่ขา สี่ขา เมื่อคืนก็เป็นคืนแรกเนาะพี่น้องเนาะของการแสดงอุ๋งอิ๋งสตอรี่นะครับ อุ๋งอิ๋ง อี พี สองเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆท่านหลายๆคนก็ได้เบิ่งได้ชมแล้ว รู้สึกจังใด มีความเป็นมาจังใด อยากชมมือที่สองที่สามบอกะซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปนะครับ ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มีเรื่องเล่าอีหยังที่เพิ่นนำเสนอในไลฟ์สดนะครับ กะเข้าไปชมได้ครับพี่น้อง ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่อีหลาน้อยมันลือหาอย่างนะ ลือหาของหลังรถอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องมื้อนี้กะเตรียมเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาให้กับทีมงานหลังบ้านในเด้อครับฝากสนับสนุนเหมือนกับเป็นการให้มาลัยออนไลน์นะครับการรับชมโฆษณาไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนพี่น้องได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ